สวัสดีครับนะ ก็อย่างที่เห็นในชื่อคลิปนั่นแหละ ทุกคนอาจจะแบบว่า อาจจะ สงสัยแล้วว่าผมทำในคอมอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นบอกเลยว่า ไม่ต้องคิดมากนะ ก็คือ ไม่ว่าทำในคอมหรือว่าทำในมือถือมันก็เหมือนกันนะฮะ ก็คืออย่างชื่อคลิปบอกนั่นแหละ คือการล็อคโปรไฟล์นะ ถามว่าล็อกยังไง เดี๋ยวผมจะนี่ ถ้าล็อกแล้วจะเป็นอย่างนี้ เวลาผมมาส่องผมกดออกกันนะ เห็นปะ ก็คือจะล็อกอย่างนี้นะฮะ ก็คือจะดีกว่าโล่นะ คือคลิปก่อนผมสอนทำโล่ใช่ปะ มันก็จะกดดูได้อะไรเงี้ย ก็จะกดดูรูปได้แต่ว่าแคปไม่ได้ ผมเคยบอกใช่ไหม อันนี้คือกดไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่เพื่อน รูปปกก็กดไม่ได้เหมือนกัน ลงมาจะไม่เห็นอะไรเลย ก็คือจะดีประมาณนี้ อันนี้คือเฟซหลักผมนะ อันนี้คือเฟซที่ผมจะทำ นี่คือเฟซสำรอง ก็ประมาณนั้นแหละ ย้ำก็คือไม่ว่าจะทำในมือ คุณจะมีมือถือหรือคุณจะมีคอมอ่ะ ได้หมดวิธีเหมือนกันนะ ถ้าเป็นมือถือก็เข้าเฟซที่ในเบราว์เซอร์นั่นแหละ นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนข้างบนนี้ ในมือถือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ แต่ในคอมอ่ะ ให้เปลี่ยนตรงนี้ เป็นตัว M เห็นปะ M แล้วก็จุด N ตัว M แล้วก็จุด แล้วก็ Enter ไปเลย ซึ่งทำมือถือให้เป็นเหมือนกัน มือถือจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะล่ะ ในเบราว์เซอร์ ในเว็บ ในมือถืออะ เราก็กดมาที่นี่ นะฮะ กดเลื่อนลงมา แป๊บนึง ไม่นานคลิปเนี่ย แล้วก็ การตั้งค่า มันจะมี ภาษา นะฮะ เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ให้เราพิมพ์หา พม่า เพิ่งนะ เจอป่ะ เห็นป่ะ เป็นจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวผมกลับไปใหม่ ก็คือถ้าคุณคนที่เล่นเฟซในมือถือให้ล็อกอินบนเว็บใช่ป่ะล่ะ กดมานี่ แล้วก็กดมาที่ นี่เหมือนกัน การตั้งค่าเหมือนกัน ซึ่งคนทำในคอมก็เหมือนกันให้กดตรงนี้ เปลี่ยนไปตัว M กดลบ W ออก แล้วก็กดที่การตั้งค่า ย้ำนะทำเหมือนกันทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือทำได้เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ภาษาภูมิภาค แล้วก็อันนี้เห็นปะ อันแรกสุดเลย อันแรก ไปพิมพ์คำว่าพม่า เห็นปะ ให้พิมพ์ผมพิมพ์แค่พอผ่านตัวกันเจอเลย เห็นปะ กดไปก่อน ไม่ต้องกลัว เราเปลี่ยนกลับได้ เป็นอย่างนี้ปุ๊บ กดกลับมา กลับมาเลย กลับมาที่หน้าไทม์ไลน์ของเรา จากนั้นเนี่ย เราจะเห็นกดตรงนี้ เห็นปะ เห็นเมาส์ผมไหม 3 จุดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีเป็นรูปโล่ เห็นปะ ดูเนี่ย ถ้านับก็ 1 2 3 อันที่ 3 จากล่างสุด กดปุ๊บ แล้วก็กดนี่ กดปุ๊บ เรียบร้อย มันจะล็อกโปรไฟล์นะ สิ่งที่ทุกคนตามหา ซึ่งการจะล็อกอย่างเงี้ย มันต้องทำให้ก็คือเราต้องสมัครเฟซที่ประเทศต่างประเทศ ซึ่งถ้าทำในไทยเราต้องทำอย่างนี้ ทีนี้วิธีเปลี่ยนภาษากลับ คลิปนี้จะเร็วๆหน่อยนะ ถ้าใครไม่ทันก็กดอยู่แล้ว มาปุ๊บ มาข้างล่าง มาที่ การตั้งค่า ดูให้รู้ฟันเฟือง ให้เน้นฟันเฟืองนะ ดูนะ ปุ๊บ ถ้าไม่ทันให้กดหยุดนะ ถ้าดูเอาภาษาจะอยู่ตรงรูปโลก เห็นปะอันแรกเสมอ ภาษาจะอยู่ตรงรูปโลก เข้ามาในฟันเฟือง ภาษาจะอยู่ข้างล่างรูปคนปึ๊บ อันแรกเสมอฮะ แล้วก็พิมพ์หาภาษาไทยปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่หน้าโปรไฟล์เรา เสร็จละ มันก็จะล็อกนะฮะ อันเนี้ยคือล็อกเรียบร้อยละ ทีนี้ผมก็จะในเว็บใช่ป่ะ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้กลับมาเป็น www ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทีนี้เราก็จะเห็นปะจะเห็นล็อก เราก็สามารถดูในมุมมองของคนอื่นได้ เห็นปะล่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะล็อคโปรไฟล์ ง่ายๆสำหรับคนไทย การันตี 100% ทำได้แน่นอน ถ้าไม่ได้ให้หยุดคลิป แล้วทำทีละขั้นตอน ถ้าไม่ทันก็ดูใหม่ เพราะคลิปนี้อาจสั้นๆ โอเคนะ ถ้าคิดว่าโอเคก็ฝากกดไลค์คนละไลค์แล้วกันนะ กดติดตามก็ได้ เดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรดีๆก็จะมาสอน เจอกันครับ